ระวังกิเลสนะอาจารย์ได้เงินเยอะมึงก็ระวังจนนะไม่มีเงินจะแดกนะ ระวังนะ กูนะระวังกิเลสตัวเองดีอยู่แล้วแต่มึงอย่าระวังเกินไปจนไม่มีจะแดกนะแล้วก็มานั่งทุกข์ร้อนเพราะไม่มีเงินจะใช้ มานั่งทุกข์ร้อนเพราะว่าหาเงินมากินข้าวกินน้ำจ่ายยารักษาโรคดูแลชีวิตปฏิบัติพัฒวีตัวเองไม่ได้ กิเลสเนี่ยกูป้องกันภัยตลอดเวลากูมีกูก็เอาไปทำประโยชน์ ไม่ได้เก็บกอบโกยสะสมเงินทอง กูเอาไปทำบ้านทำ สถานที่ปฏิบัติธรรมนี่วันนี้ห้องน้ำกูจะเสร็จแล้ว มึงรู้ไหมห้องน้ำกูอย่างเดียวสามแสนกว่าบาท ห้องน้ำที่กูสร้างสามห้องเนี่ยตกห้องละแสนนะกูจะบอกให้ กูเอาเงินมาทำประโยชน์เพื่อให้คนขี้คนเยี่ยวตั้งแต่ที่กูไม่ต้องทำก็ได้บ้านกูก็มีห้องน้ำแล้วก็สองห้อง ลำพังกูใช้กันเองก็พอแล้วกับคนในบ้าน แต่กูเอาเงินมาใช้ประโยชน์มากมายเนี่ยมึงเรียกว่ากิเลสเหรอ อะถ้ากิเลสจริงกูต้องกอบโกยทุกอย่างแล้วกูเอามาใช้กับตัวเองบ้านกูพรุ่งนี้ก็เริ่มแยกกระเบื้องทิ้งเพื่อรองรับคน ทาสีใหม่ทำใหม่ทุกอย่างก็เพื่อรองรับคนมาฟังธรรมที่บ้านกู หากมีสมองประลองปัญญากับตัวเองซะบ้าง ว่าสิ่งที่กูทำกับมึงทำเนี่ยมันต่างกันไหมกิเลสมึงกับกิเลสกูเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า ถ้ากูมีกิเลสจริงกูไม่บริจาคหรอก กิเลสกูก็มีแต่กูมีเนี่ยไม่ได้มีเพื่อโลภเพ่งเล็งอยากได้ แต่กูเอามายังอัตภาพให้เกิดขึ้นกับการสอนธรรมปฏิบัติธรรม ที่กูทำเพราะกูต้องการเงินเอาเงินมาเชื่อเพื่อทำประโยชน์ต่อไป และที่กูหาเงินเยอะๆเพราะกูจะซื้อรถ แล้วกูไม่อยากเป็นหนี้แล้วรถกูไปทำอะไรรถกูก็เอาไปบรรยายธรรม ตอนนี้กูไม่มีรถในการใช้บรรยายธรรมกูต้องขอยืมรถเขา ยืมรถเขาก็รบกวนเขากูมีรถตัวเองไม่ดีกว่าเหรอ เวลาเขาจะไปขี้ไปเยี่ยวไปหาผัวหาเมียเขากูต้องมายืมรถเขาให้ลำบากลำบน เออมันไม่มีเมียแต่มันก็หาเมียอยู่ เวลามันจะไปเที่ยวไปเล่นไปนั่งร้านกาแฟไลฟ์สดมันก็ไปไม่ได้เพราะมันติดอยู่กับกูเนี่ยกูเนี่ย อาจารย์ขายของหรือสอนคนเลือกสักอย่างเถอะทำไมต้องเลือกสักอย่างในเมื่อกูทำสองอย่างได้ กูไม่ได้โง่แบบมึงกูไม่ได้ไม่มีความสามารถแบบมึงกูไม่ได้ไร้ความสามารถแบบมึง ที่จะต้องทำทุกอย่างเพียงอย่างเดียวกูทำสองอย่างพร้อมกันได้แล้วกูทำได้ดีทั้งสองอย่างด้วย ทำไมกูต้องเลือกในเมื่อกูทำได้ทั้งสองอย่าง ถ้ามึงไร้ความสามารถขนาดนั้นเก็บความไร้ความสามารถของมึงไว้คนเดียวไม่ต้องไปแนะนำคนอื่นให้ทำอะไรอย่างเดียวเพราะเขาสามารถทำหลายอย่างพร้อมๆกันได้ นั่งเงียบๆใช้ชีวิตของมึงไป ชีวิตบัดซบของมึงอ่ะใช้ต่อไปไม่ต้องไปแนะนำใครใช้ชีวิตบัดซบของมึงไปเงียบๆเพราะชีวิตแบบมึงไม่ควรไปแนะนำใครเพราะจะนำมาซึ่งความล่มจมให้กับคนทุกคน คนหลายคนทำงานหลายอย่างเพื่อให้ตัวเองจ่ายหนี้จ่ายสินในชีวิตได้ บางคน ทำงานประจำตกเย็นไปขับแท็กซี่ ตอนเช้ามานั่งทำกับข้าวเพื่อทำข้าวกล่องไปขายคนในบริษัท เขาทำหลายอาชีพมากเพื่อให้ตัวเองเดินต่อได้แก้หนี้แก้สินแก้แก้หนี้แก้สินแก้ความบัดซบในชีวิตของเขา แต่ชีวิตบัดซบของมึงกลับเอาออกมาบอกมาสอนคนอื่นว่าให้ทำเพียงอย่างเดียว สันดานเสีย กลับไปใช้ชีวิตบัดซบของมึงต่อไปอย่ามาแนะนำใครเลย มันทุเรศ ชีวิตมึงเป็นแบบอย่างกับใครไม่ได้ไม่ต้องไปแนะนำหรือบอกสอนแก่ใคร เอาไว้มึงเป็นมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างแก่คนอื่นให้ได้ก่อนค่อยกลับเข้ามาพูดที่นี่ คำพูดของมึงไม่มีน้ำหนักคำพูดของมึงมันเสงเครงมาก คำพูดของมึงไม่มีค่าไม่มีราคาของคนที่มีปัญญาที่นี่ คนที่ฟังกูอยู่ที่นี่เป็นคนมีปัญญาแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่คนเสงเครงอย่างมึงขาดปัญญาไม่มีน้ำหนักไม่มีน้ำหนักไม่มีคุณค่าในคำพูดของมึง คำพูดของมึงเป็นคำชั่ว ไม่ใช่คำจริง วาจาของมึงเป็นวาจาแห่งอสัตบุรุษไม่ใช่สัตบุรุษ วาจาของมึงเป็นวาจาแห่งคนพาลไม่ใช่วาจาแห่งบัณฑิต เดินออกไปซะ อย่ามาเสียเวลาที่นี่เลยที่นี่ไม่มีใครฟังคนอย่างมึง ไร้ราคา ไร้คุณค่า โอเคเนาะ เดี๋ยวนะ มีคนขอคืนสินค้ากู แล้วให้เหตุผลว่าสงสัยว่าเป็นของปลอม อีสันดานตลกมากคืนของกูบอกว่าเป็นของปลอมแต่ที่กูขายของจริงแล้วมึงซื้อจากตะกร้ากูมันจะปลอมกี่โมง เนี่ยสันดานดูการให้เหตุผลโคตรปัญญาอ่อนแล้วอย่างเงี้ยกูไม่คืนนะกูบอกเลย ยกเลิกออเดอร์เฉยเลยค่ะ ทุกสิ่งไม่เที่ยงจริงๆกดสั่งใหม่ได้จ้า มึงสร้างเหตุใหม่ด้วยการกดสั่งใหม่ได้จ้า ดีใจมาก
บอกไก่พี่ด้วยนะ ไก่พี่ด้วย
ตบมือ
พี่ผมก็แซวอยู่
แล้ววันที่เหลือก็ไม่มีปัญหาแล้วก็จะเริ่มทยอยส่งวันนี้บางส่วน
เก็บไก่ไว้ด้วยตัว
ของวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองวันนี้ก็ขายของได้ตามปกติแล้ว ดีใจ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 จังเลยจังเลยดีใจดีใจจ้าทุกคนตบมือตบมือตบมือ
ยากไหม โอ้โห แล้วมาอยู่บ้านอาจารย์
โอ้เงิน
แค่หกร้อยกว่าดีกว่าพันห้า
เงินเงินคืนมาเท่าไหร่เงินคืนมาเท่าไหร่เก้าร้อยออเดอร์เกือบ
เออ
โอ้เสียดายจังเลยเสียดาย
พันออเดอร์ครับอาจารย์
ได้เกือบคือได้คืนกลับมาเกือบพันออเดอร์
เกือบพันนะ ครับ ประมาณเก้า
มึงก็ถามมาสิไม่ถามจะมานั่งถามกูได้ไม่สอนเหรอไม่สอนเหรอมึงไม่ถามกูตอบอะไรล่ะ
นี่น้ำพริกมาแล้วนะ
อย่าพิมพ์ซ้ำ
อ้าวเหรอ
น้ำพริกมาแล้ว
มาแล้วเชียร์
มาแล้ว
เชียร์วันเนี้ยอยู่กันยาวๆไป
ไอ้
สอง
มะม่วงพริกเกลือก็มาแล้วเนี่ย
อาช่วยกันกดซื้อของจะกล้าจ้า น้ำพริกตาแดงไม่มีเนื้อสัตว์ใช่ไหมไม่มีเนื้อสัตว์แต่มีปลาน้ำน้ำปลานะมึง มีน้ำปลา
ผลไม้ก็มาแล้วพริกมะม่วงพริกเกลือก็มาแล้วค่ะ
พระพุทธเจ้ากินมังไหนหลักฐานว่าพระพุทธเจ้ากินมังไปเอามาให้กูดู อย่าพูดลอยๆอย่ามาพูดลอยๆ ไม่มีเหตุไม่มีผล ไปเอาหลักฐานมาอย่ามาพูดเพ้อเจ้อ พระพุทธเจ้ากินมังอันไหน พระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงมีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกาย พระองค์ทรงเป็นผู้อยู่ง่ายมักน้อยสันโดษใครใส่อะไรให้ฉันในบาตรก็ต้องฉันตามนั้น ใครสั่นใส่เนื้อปลาให้ก็ต้องฉันปลาใครสั่นเนื้อหมูให้ก็ต้องใส่เนื้อหมู จะมาฉันมังหาอะไรจะมาเรื่องมากได้ยังไงในเมื่อเป็นผู้ขอ ผู้ขอไปสั่งชาวบ้านเลยเหรอวันนี้จะกินอะไรแล้วพระพุทธเจ้าบอกชัดเจนว่าไม่อนุญาตให้ฆราวาสไม่อนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์ สั่งฆราวาสว่าอยากกินอะไรพูดไม่ได้ผิดเป็นอาบัติ แล้วมึงจะบอกพระพุทธเจ้าสอนได้ว่าอาตมาฉันเนื้อฉันปลาไม่ได้อาตมาฉันเจมึงว่าพูดได้เหรอ พระองค์ทรงบัญญัติสิ่งใดพระองค์ทรงทำสิ่งนั้นพระองค์ทรงพูดสิ่งใดพระองค์ทรงปฏิบัติสิ่งนั้น เลิกปัญญาอ่อน คิดเองเออเองตลอดเวลาสันดาน น้ำพริกอาจารย์มุสลิมกิน